นเรศวรมาปากน้ำมา คนเริ่มคึกคักแล้วนะครับมีเวลาเหลืออีก ประมาณกี่วันนะเนี่ย อีกงานแข่งเรือวันที่8วันนี้วันที่20เหลืออีก10กว่าวันนะครับ โอ้โห ฝีพายหล่อๆก็นั่ง action กัน <laughs> นี่ ไม่ธรรมดา ถ่ายให้สาวๆหลังสวนก็ได้ดูแล้วก็สาวๆที่อื่นนะครับ ผู้ชม โค้ชก็มาคุยกัน นี่ถ้ามีน้องบอลอีกคนนะฮะ รู้ทางแน่อันนู้นโคตรอันนี้โคตรนะครับ วัดกันแล้ว อะไรเนี่ยแหลมทราย โน่นนะ อะไรอีกสองลำ ดูก่อน โอ้น่ากลัว น่ากลัวเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยโทษครับ โอ้ซัดกันจริง เอากันจริงแล้ว โอ้ลองวัดดู ดูสิ ฝีตีนเรือไม่ต้องพูดถึง เอาฝีพายแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เรือเป็นเรือซ้อมนะครับ ของจริงยังไม่ออกมา ไปไกลเลย เรือขึ้นโขนชิงธงนะครับ แห่พระแข่งเรือหลังสวน ขึ้นโขนชิงธงหลังสวน ที่นี่สนามซ้อม สนามจริงเนี่ยแต่ว่าเขามาซ้อมกันอยู่นะครับ เป็นวันซ้อมนะครับ ไม่ใช่สนามซ้อมสนามจริงนี่แหละ คนเยอะแยะเลยนะครับ คนอย่างก็มีงานเลยเนี่ย นะครับยังเหลืออีกเป็นเรือจะแข่งก็วันที่8นะครับงานมีตั้งแต่วันที่3ถึง12แต่เรือแข่งตั้งแต่วันที่8ถึง12นะครับ เชิญชวนกันมานะครับมาเที่ยวงาน แห่พระแข่งเรือขึ้นโขนชิงธงที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ออกเรือ เห็นว่า ให้มิดด้ามพายให้มิดพายนะครับ แต่มิดด้ามไม่ไหว มิดมือบนนี่ตายเลย นาพญานี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ เป็นที่จับตามองของเซียนเรือเลย นั่นดูเอากันให้ดูให้เต็มๆเวลาออกเรือ หนักเล่นแน่นนะครับ ไอ้ยาเว้ย ชักยาวแล้ว ผู้ชม มาดูคนพายเรือนะเนี่ย โอ้โน่นโอ้คนนู้นรู้สึกว่าเหมือนรู้จักนะ <laughs> ทีมอะไรปากน้ำนี่เองนะครับเห็นนายท้ายเขานั่น เฮ้ พายมา ไม่รู้ตามสไตล์หรือตามจะตายเนี่ย <laughs> นี่คนนี้เนี่ย เนี่ย นี่เห็นอยู่นี่ พอเพื่อปีนี้ ตามสไตล์หรือตามจะตาย ตามจะตายอีกพี่น้องเอ้ยไม่ใช่ตามสไตล์ คือตามเพื่อนตามจะตายแล้วมัน ไม่ใช่สไตล์อัน ตามจะตายทุกปีไม่ไหวเว้ย งานเหนื่อยป่าน้ำน่ารักนะครับทีมงานปากน้ำนี่ ถ่ายทั่วๆกัน โอ้ยคนนี้หล่อว่ะโอ้ ถ่ายหนุ่มหล่อสาวๆน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้เลยรู้ว่าปากน้ำ ก็ตาไม่ใช่เคยดีแล้วกันนี่ สองลำ เห็นว่าประมาณ150ฝีพายวะ <laughs> คู่เผื่อนพี่น้องอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กันนั่น ส่งคลิปประกวดอยู่เนี่ย กดแชร์กันเร่งนับยอดแชร์อยู่ คืนก็มีเลี้ยง เพื่อหาทุนนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ไปเมื่อคืนติดภารกิจอยากไปอยู่เหมือนกันพี่น้องชาวนาพญานะครับ เป็นที่จับตามองอยู่นะครับพี่น้องชาวนาพญา นะ ถ่ายให้ฝรั่งดูพี่น้อง ว่าคนไทยหล่อ นะหล่อกว่าเขมรนะเอาวะ นาพญา นะครับมาฝีไม้ลายมือปีนี้น่ากลัวนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับคลิปสุดท้ายนี่เป็นคลิปส่งประกวด ของทางกองงานเขา ฟ้าบอกฝากผัวงั้นนะ ผู้ใหญ่นะฟ้าน้องๆบอกกดไลค์กดแชร์พวกมัน ของพวกมันนะ รู้จักอยู่นี่นะ คลิปหลังสุดเนี่ย กดไลค์กดแชร์เลยกดถังไลค์กดถังแชร์กันนะครับ แข็งแรงแข็งแรง โอเค อย่าลืมที่สั่งอย่าลืมที่สั่งที่บอกไว้กดไลค์กดแชร์ กันมาใต้แล้ว โอ้นายท้าย ไอ้ยาเฮ้ยอย่างไร น่ะไอ้ลูกเป็นพ่อค้ามาขายถั่วด้วยโอเค นะเอาถั่วถุงหนึ่งอุดหนุนนี่รถไฟ สะพานโค้งรถไฟ ช่วงนี้ก็ เรือก็ทยอยกลับกันแล้วนะครับ พี่น้องชาวรถไฟ มีโอกาสเที่ยวหลังสวนนะครับ งานแข่งเรือ เรือมีวันที่8ถึง12นี่ รถไฟรถไฟ มืดเลยยังไม่ยอมกลับเนี่ย ฮะ เคลังมาเราเคลังวันนี้ ฮะ ทีมเคลังไม่ใช่เคลังอะ <laughs> บ้านควนพี่น้องเอ้ย แหมคนบ้านควนรอพี่ <laughs>